คลิปเสียงนี้เป็นแบบฝึกหัดในการฝึกจินตนาการ เรามาฝึกพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 การฝึกจินตนาการด้วยการเห็นภาพ เห็นตัวเองเดินอยู่ในบ้านที่คุณใฝ่ฝัน ผนังบ้านทาสีขาวสะอาดสะอ้าน ประดับไปด้วยภาพวาดที่คุณเลือกเอง แสงแดดอ่อนๆ ส่งผ่านหน้าต่างกระจกใส เข้าสู่ห้องที่โปร่งโล่ง คุณกำลังเปิดประตูห้องเก็บเงิน เห็นชั้นวางที่มีก้อนเงินวางซ้อนกันอย่างเป็นระเบียบ คุณได้ยินเสียงหัวเราะของลูกๆ วิ่งเล่นในสวนหลังบ้าน เสียงนกร้องประสานจากต้นไม้ เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ว่า เงินเข้าแล้ว เงินเข้าแล้ว พร้อมตัวเลขหลักแสน การสัมผัสที่นุ่มนวลของโซฟาหรูที่คุณนั่ง เมื่อคุณได้ยินเสียงว่าเงินเข้าแล้ว คุณก็เดินไปนั่งที่โซฟาหรูของคุณ พร้อมกับจับแก้วกาแฟอุ่นๆในมือ และได้กลิ่นหอมของกาแฟแตะจงจมูกของคุณ คุณรู้สึกมีความสุขมาก สัมผัสถึงเนื้อเสื้อผ้าที่คุณสวมใส่ เบาสบายและสุดหรูค่ะ ตอนนั้นคุณมีความรู้สึกถึงอิสรภาพ ทางเวลา การงาน การเงิน และสุขภาพ และคุณได้กลิ่นดอกไม้ ดอกไม้สดที่วางอยู่บนโต๊ะ กลิ่นขนมปังอบใหม่ในครัวที่เพิ่งออกจากเตา กลิ่นไอแดดที่อบอุ่นทำให้คุณรู้สึกสงบและปลอดภัย และเมื่อคุณนั่งอยู่บนโซฟาอันนุ่มที่สุดของคุณ คุณก็ได้ยกถ้วยกาแฟและจิบกาแฟเบาๆ คุณรู้สึกถึงความนุ่มของกาแฟและกลิ่นของกาแฟที่หอมมาก เข้าไปสู่ร่างกายของคุณ คุณลิ้มรสกาแฟอันหอมกรุ่น และทำให้คุณรู้สึกสดชื่น และรู้สึกว่า ทุกคำที่คุณกินอาหาร กินขนม กินกาแฟ เปรียบเสมือนคุณอยู่ในสวนสวรรค์แห่งหนึ่ง บ้านในฝัน กาแฟในฝัน ขนมในฝันของคุณ อยู่ในมือของคุณแล้วค่ะตอนนี้ 4. ฝึกใส่อารมณ์ในทุกๆภาพ ความสุขค่ะ ความรู้สึกโลก ทั้งใบสนับสนุนในความสำเร็จของคุณ ไม่ว่าคุณคิดและลงมือทำใดๆ โลกก็จัดส่งผู้คน คุณโอกาส เพื่อที่จะให้คุณสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ความภาคภูมิใจ คุณจินตนาการถึงภาพแห่งความภาคภูมิใจ ทุกอย่างที่คุณเห็นก็คือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นด้วยตัวของคุณเอง ความรู้สึกสบายใจ อย่างรู้เนื้อรู้ตัว รู้ว่าทุกๆปัญหาในอดีตถูกแก้หมดแล้ว ทุกๆปัญหาในอดีตถูกแก้หมดแล้ว ข้อที่ 5 นะคะ ลำดับต่อไปค่ะ นำความรู้สึกเหล่านี้มาผูกกับปัจจุบัน ข้อ 1 จินตนาการถึงแสงสีทองในจิตใจได้ขยายใหญ่ขึ้นจนปกคลุมทั้งห้องที่คุณอยู่นั้น 2 พูดในใจว่า ทุกสิ่งที่ฉันเห็นในจินตนาการ คือความจริงที่ฉันกำลังสัมผัสในตอนนี้ 3 รู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนในร่างกาย คลื่นพลังงานนี้สั่นสะเทือนออกไปอย่างจักรวาล ตัวอย่างการนำไปใช้ สมมติว่าคุณสร้างรายได้ 50,000 บาทต่อเดือนนะคะ ยอดเงินนี้เป็นยอดเงินที่คุณต้องการเป็นรายได้หลักหรือรายได้เสริม ให้คุณจินตนาการว่าคุณเห็นตัวเองเปิดกระเป๋าเงินที่เต็มไปด้วยธนบัตร ได้ยินเสียงธนาคารแจ้งเตือนว่า เงินเข้าแล้วจำนวน 50,000 บาท เงินเข้าแล้วจำนวน 50,000 บาท ให้คุณจินตนาการว่าสัมผัสธนบัตรจริงๆในมือของคุณ พร้อมกับคุณกำลังนับเงินอย่างตื่นเต้น คุณได้กลิ่นของธนบัตรที่หอม และได้ยินเสียงของธนบัตรเวลาเป็นธนบัตรใบใหม่ คุณกรีดธนบัตรคุณได้ยินเสียงอย่างไร กลิ่นหมึกของธนบัตรใหม่ยังคงหอมอบอวล ถ้าวันนี้ใครยังนึกไม่ออกนะคะว่ากลิ่นธนบัตรเป็นอย่างไร คุณให้คุณไปหาธนบัตรใหม่ๆนะคะ ซึ่งกลิ่นมันจะหอมมากๆเลย คุณไปดมและจดจำกลิ่นนั้นไว้นะคะ และจดจำขนาด ความกว้าง ความยาวหรือความลื่น ความหนาของธนบัตร ตั้งแต่แบงค์ 20 แบงค์ 50 แบงค์ 100 แบงค์ 500 แล้วก็แบงค์พันนะคะ จดจำให้ได้ถึงกลิ่นและขนาดของแบงค์ต่างๆ เพื่อคุณจะได้นำความรู้สึกนั้นนะคะ มาจินตนาการบ่อยๆ ซ้ำๆทุกๆวัน ให้คุณรู้สึกถึงพลังงานแห่งความสำเร็จที่หลั่งไหลเข้ามา เมื่อคุณฝึกจินตนาการด้วยความชัดเจนในทุกมิติแบบนี้แล้ว สิ่งที่คุณคิดจะเริ่มก่อตัวในชีวิตของคุณจริงๆอย่างรวดเร็ว นะคะอยากจะให้คุณย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้านี้ ที่น้องบอกว่าโลกภายในจะสร้างโลกภายนอก และโลกภายนอกเช่นเดียวกันค่ะ ก็ถูกสร้างโลกภายใน หากวันนี้คุณสังเกตว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นรายล้อมรอบตัวคุณเป็นสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ชั่วร้าย หรือสิ่งที่ทำให้เรามีความว้าวุ่น มีความกลุ้มใจ หรือมีความไม่สบายใจ ให้คุณกลับมาแก้ที่ใจของคุณค่ะ ด้วยเทคนิคการจินตนาการนี้ จะสร้างคลื่นความถี่ใหม่ในระดับพลังงานในตัวของคุณ และเมื่อระดับพลังงานในตัวของคุณ ค่อยๆถูกยกระดับขึ้น ยกระดับขึ้น ยกระดับขึ้น ร่างกายของคุณก็จะสามารถที่จะมีกำลังใหม่ขึ้นมาได้ และเมื่อใจภายในถูกเคลียร์ทั้งหมด เขาก็จะสร้างคลื่นพลังงานที่เป็นคลื่นพลังงานบวกขึ้นมาใหม่ค่ะ และคลื่นพลังงานบวกในร่างกายของคุณก็จะค่อยๆสร้างความเป็นไปได้ เพื่อที่จะสร้างโลกแห่งความเป็นจริง ให้เกิดในสิ่งที่คุณอยากได้ปรารถนา และเป็นแรงกระตุ้นในการลงมือทำค่ะ ขอให้คลิปนี้เป็นแบบฝึกหัดที่คุณนำไปใช้ได้จริงๆนะคะ และอย่าลืมฝึกซ้ำๆจนกลายเป็นระบบอัตโนมัติ ที่คุณสามารถที่จะสร้างความสุขให้คุณได้อย่างรวดเร็ว ยิ้มง่าย หัวเราะง่าย มีความสุขง่ายค่ะ ก่อเป็นมวลพลังงานที่ดี นี่คือการรวมพลังของโลกใบใหม่ของคุณที่สร้างจากจิตภายในค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดติดตามไว้นะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ